ขอโทษไหมคะพี่ การผิดไปพี่อยากชี้แจงอะไรไหมคะ อยากชี้แจงหรืออยากพูดอะไรไหมพี่ ชี้แจงได้นะคะ
คุยหน่อยพี่
อยากชี้แจงหรืออยากบอกอะไรสังคมบอกได้นะคะพี่
อยากขอโทษอะไรไหมครับพี่ อยากคุยอะไรไหมพี่
คุยกันก็ได้
พี่นุช คุยหน่อย คุยหน่อยพี่นุช นุช
ขอโทษ ขอโทษไหมครับ ญาติผู้เสียหายเขามารอดูอยู่อะครับพี่
พี่นุชครับ เสียใจไหมครับที่ทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รถไปข้างไหม รถไปข้างไหม
อย่านะ อย่านะ อย่านะ
นุชคุยหน่อยพี่นุช นุช
ที่เราทำไปนี่เพราะว่าเราป่วยเหรอคะ
นิดนึงก็ได้พี่นุช อยากคุยอะไรไหม
เราเสียใจไหมคะพี่
เสียใจนะครับ
นะคะ นะคะ ขอโทษนะคะพี่ นะคะ นะคะ
โอ้โห